โครงการความร่วมมือวันนี้กับไคโกะไลฟ์นะคะ เริ่มจากการที่สสวเรามี นโยบายที่จะต้องส่งเสริม SME นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุน การเข้าถึงแหล่งเงินทุน แล้วก็ การส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายหรือการตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงมีวันนี้เพื่อ ส่งเสริมผู้ประกอบการในภายใต้โครงการ SME Privilege นะคะ ซึ่ง ไคโกไลฟ์นะคะ รวมทั้ง partner ของไคโกก็คือ Coco Pelli นะคะ ก็เป็น หนึ่งใน เรียกว่าเป็น Service Provider ให้กับทางผู้ประกอบการ SME นะคะ ในด้านส่งเสริมสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ไปยังประเทศญี่ปุ่น รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ เพราะว่าทางแพลตฟอร์มนี้นะคะ มี ผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้แพลตฟอร์มนี้ถึงกว่า 64,000 รายนะคะ เป็นผู้ประกอบการ SME ของประเทศญี่ปุ่น รวมทั้งมีแบงค์นะคะ แล้วก็ Finance ต่างๆ จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถึง 80 สถาบันด้วยกันนะคะ ที่รวมอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยที่เข้ามาสมัคร อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ภายใต้ร่มของสสว ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุน หรือว่าเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายที่จะได้ไปยังประเทศญี่ปุ่นนะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มนี้ค่ะ วันนี้เราก็ได้เริ่ม ลงนามใน MOU นะคะ แล้วก็เริ่มดำเนินการเรื่อยมาเรียกได้ว่าเป็น soft launch มาคร่าวๆก็เริ่มรับสมัครผู้ประกอบการเข้าสู่แพลตฟอร์มนี้แล้วนะคะ อย่างที่เรียนไปตอน ที่ sign MOU ก็คือว่ามีผู้ประกอบการเข้าแล้วกว่าประมาณน่าจะเกินกว่า 30 รายนะคะสำหรับ SME ไทยนะคะ เนื่องจาก เมื่อวานนี้เรามีจัดงานที่ของ สภาอุดนะคะ ก็ทางไคโกไลฟ์กับร่วมกับโคโคเพลลี่ก็ได้ไปที่ ไป collect ผู้ประกอบการหรือว่าไปตรงโซน business matching ตรงนั้นนะคะ ก็มีผู้ประกอบการสนใจ แล้วก็ยังนับจากนี้นะคะ นับจากวันนี้ไปปุ๊บ เราก็จะมีผู้ประกอบการที่ อยู่ภายใต้ที่เป็นสมาชิกของสสว ไม่ว่าจะเป็น SME One ID นะคะ ซึ่งมีอยู่กว่า ล้านรายด้วยกัน เราก็จะประชาสัมพันธ์ไป แล้วก็ให้นำมาเข้าสู่โครงการเพื่อเป็น SME Privilege ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผมตั้งต้นเองเนี่ยครับผมแพลตฟอร์มนี้ได้มีชื่อว่า Big Advance นะครับผมเริ่มต้นในประเทศญี่ปุ่นเพื่อที่จะจับคู่ธุรกิจ SME ในประเทศญี่ปุ่น ถึงกันและกันนะครับผม แต่ว่าหลังจาก 6 ปีในการที่แพลตฟอร์มนี้ได้ใช้งานแล้วก็ได้มีความสำเร็จในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยครับผม ทางกระทรวงเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นนั้นเห็นชอบแล้วก็เห็นดีว่าเป็นโอกาสที่จะช่วยให้ SME ญี่ปุ่นนั้นได้ค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ประเทศพันธมิตรอย่างประเทศไทยนะครับผม แพลตฟอร์มตรงนี้เองเนี่ยครับผมได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ AI ต่างๆ เพื่อที่จะมาช่วยในการจับคู่ธุรกิจ แปลภาษานะครับผมแล้วก็ทางกระทรวงเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็เห็นชอบเป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่าประเทศไทยนั้นควรที่จะเป็นประเทศแรก ที่แพลตฟอร์มนี้เนี่ยครับผมต้องมาเข้าถึงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผม SME ส่วนใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยผมเชื่อว่าจะเจอปัญหาในด้านของการพูดภาษานะครับผมเมื่อจะเข้าไปสู่ตลาดโลก แพลตฟอร์มตรงนี้เองเนี่ยครับผมได้เอาตัว AI ที่มีชื่อว่า Large Language Model นะครับผมเพื่อที่จะมาช่วยในการสื่อสารจากสำหรับ SME ในประเทศไทยไปสู่ SME ของตลาดโลกนี้นะครับผมยิ่งไปกว่านั้นเองนะครับแพลตฟอร์มตรงนี้อย่างที่ทางดรพนิตาได้เรียนไป มีผู้ใช้อยู่แล้ว 64,000 รายในประเทศญี่ปุ่นนะครับผม หมายความว่าการที่ SME ประเทศไทยนั้นเข้ามาเนี่ยครับผมจะได้เข้าถึง SME ในประเทศญี่ปุ่นเกิน 64,000 รายภายในวันเดียวครับ หลักๆเลยครับทาง ไคโกไลฟ์เองเนี่ยครับผมเราเคยทำงานร่วมกับทางกระทรวงเศรษฐกิจมาก่อนนะครับผมทางกระทรวงเศรษฐกิจเองก็ได้ทำงานร่วมกับทางบริษัทโกโกเปลลี่ซึ่งเป็น partner ของผมณวันนี้นะครับผมทางเราเองก็เลยเห็นโอกาสว่า จะเข้าประเทศไหนในอาเซียนก่อนนะครับผมแล้วด้วย history ที่ยาวนานที่ทางประเทศไทยนั้นมีกับประเทศญี่ปุ่นเอง กระทรวงเศรษฐกิจเองก็เลยคิดว่าควรที่จะ launch แพลตฟอร์มตรงนี้กับร่วมกับทาง SME ไทยเป็นที่แห่งแรกนอกเหนือจากประเทศญี่ปุ่นครับ